ระบบ eSIM เข้าใจง่ายๆนะครับ คือการฝังซิมเข้าไปในมือถือของเราเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ซิมการ์ดอีกต่อไปนะครับ ข้อดีของมันก็คือจะทำให้มือถือของเราสามารถใส่ eSIM เข้าไปหลาย ๆ เบอร์ได้นั่นเองนะครับ ใช้หลายเบอร์ในมือถือเครื่องเดียวนะครับ และในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำถึงวิธีการเปลี่ยนซิมทรูของเราให้เป็น eSIM ใส่ไว้ในมือถือนั่นเองนะครับ วิธีการลงทะเบียนและเปิดใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นตอนอย่างละเอียดกันเลยครับ อันดับแรกเราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True เข้ามาในเครื่องนั่นเองนะครับ เราสมัครบริการ eSIM ของ True ผ่านแอปพลิเคชันนี้นี่เอง เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นั่นเองครับหลังจากดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกเราจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดถัดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นมันจะเปลี่ยนเป็นปุ่มเริ่มกันเลยนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย พอกดแล้วจะมี pop-up ขออนุญาตเข้าถึงนะครับ เรากดอนุญาตได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับ อันดับแรกเราจะเห็นเลยครับว่ามันมีปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ เราต้องทำการเข้าสู่ระบบก่อนนั่นเองครับ กดเข้าไปได้เลยที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ใส่เบอร์ซิม True ของเราที่อยู่ในเครื่องนั่นเองนะครับ เบอร์ที่เราจะเปลี่ยนเป็น eSIM นั่นเอง หลังจากที่เรากรอกเบอร์โทรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ทางระบบนะครับจะส่งรหัสยืนยันมาทาง SMS นะครับ ให้เราเอามากรอกนั่นเองนะครับ ของผมก็จะเป็นรหัส 066509 นั่นเอง เราก็มาใส่เลย 066509 จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เรากดที่ปุ่มฉันอ่านและยอมรับนะครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนั่นเอง จากนั้นนะครับให้เราสังเกตที่ 3 จุดที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ ตรงนี้นะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอเรากดเข้ามาแล้วก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาหัวข้อจัดการบัญชีนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปที่หัวข้อเปลี่ยนมาใช้ eSIM ได้เลยนะครับ พอเราเข้ามาในเมนูอัปเกรดหรือเปลี่ยนมาใช้ eSIM แล้วนะครับ ตรงนี้ทางตัวแอปจะบอกเราว่ากรุณาเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อดำเนินการจนเสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เราต้องเปิดการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านไว้นั่นเอง หลังจากนั้นให้เราใส่เบอร์ TrueMove ของเราที่อยากเปลี่ยนมาเป็น eSIM นั่นเองนะครับ หลังจากกรอกเบอร์โทรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดที่ปุ่มถัดไปได้เลยครับ จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมาบอกเราว่าขอรหัส OTP นะครับ คือเขาจะส่งรหัส 6 หลักมาที่ SMS เบอร์ True ของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่ปุ่มขอรหัสได้เลยครับ พอเราได้รหัส 4 หลักจาก SMS แล้วนะครับ เราก็เอามากรอกได้เลยนะครับ หลังจากกรอกถูกต้องแล้วนะครับ มันจะทำการลงชื่อทันทีเลย หลังจากนั้นจะเป็นการใส่หมายเลข EID นะครับ ซึ่งเจ้าหมายเลข EID ตัวนี้จะเป็นหมายเลขเหมือนหมายเลขประจำเครื่องของเรานั่นเองนะครับ วิธีการเข้าไปดูก็ไม่ยากเลยครับ ในมือถือ Android เนี่ยให้เราเข้าไปในการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ พอเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยครับ ไปที่หัวข้อเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ กดเข้าไปได้เลยพอเข้ามาในเมนูเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จากนั้นเราจะเห็นเมนูสถานะนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาในเมนูสถานะในหัวข้อ EID เราจะเห็นตัวเลข 32 หลักตัวนี้เลยนะครับ พอเห็นตัวเลข EID ตรงนี้แล้วให้เรากดค้างไว้เพื่อเป็นการคัดลอกนะครับ แบบนี้เลย หลังจากคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน True นะครับ พอกลับเข้ามาในแอป True ก็จะอยู่ที่หน้าใส่หมายเลข EID นะครับ เราก็กดวางที่คัดลอกมาได้เลย พอวางตัวเลขเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มถัดไปได้เลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นหน้าข้อมูลติดต่อของคุณนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่อีเมลของเราสำหรับยืนยันการเปิดใช้งาน eSIM นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ True ของเราด้านล่างนั่นเอง ตรงนี้หลังจากที่เราใส่อีเมลและเบอร์มือถือของเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มถัดไปได้เลยครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนสำหรับยืนยันตัวตนเพื่อเปิดใช้งานซิมนะครับ กรุณาเตรียมเอกสารก็คือบัตรประชาชนของเราที่ผูกกับเบอร์โทรนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการขอเปิดกล้องเพื่อสแกนใบหน้าด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เราเตรียมใบหน้าเราให้พร้อมนะครับ ถอดแว่นถอดแมสนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มเปิดกล้องได้เลย พอกดแล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เรากดอนุญาตได้เลยครับ จากนั้นเขาก็จะบอกเราว่าให้เรามองตรงนะครับ วางใบหน้าให้ตรงกรอบนะครับ คล้ายๆกับการสแกนเข้าใช้งานแอปธนาคารเลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปสแกนก่อนนะครับ ตรงนี้ผมสแกนใบหน้าผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มถัดไปนะครับ ต่อมาจะอยู่ที่หน้าถ่ายภาพเอกสารที่ใช้ลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเลยว่าก่อนหน้านี้เราลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน หรือว่าเป็นพาสปอร์ต หรือจะเป็นบัตรต่างด้าวสำหรับชาวต่างด้าวก็ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ของผมจะเป็นบัตรประชาชนนะครับ เราก็บัตรประชาชนมาวางไว้พื้นที่โล่งๆนะครับ เตรียมไว้ถ่ายนั่นเอง จากนั้นเราก็กดที่ปุ่มเปิดกล้องได้เลยครับ จากนั้นมันจะเข้ามาที่กล้องหลังของเรานะครับ เราก็เอามือถือของเราไปถ่ายบัตรให้ตรงกรอบตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมถ่ายรูปบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางระบบก็จะตรวจสอบและบอกว่าผ่านนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มถัดไปครับ ต่อมาจะเป็นการใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตรงนี้เราก็กรอกข้อมูลตามจริงให้ครบถ้วนเลยครับ และหลังจากที่เรากรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มถัดไปที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับ ต่อมามันจะแสดงสถานะกำลังพาท่านไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตรงนี้เรากดถัดไปได้เลยครับ หลังจากรอมาสักพักนะครับ ทางระบบจะบอกเราว่ายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะได้รับ QR Code ไปทางอีเมลของเราหรือว่า SMS เบอร์มือถือของเรานะครับ ซึ่งเขาจะส่งมาให้เราภายใน 15 นาทีนะครับ เพื่อให้เรานำมา Activate เข้ากับ eSIM ใหม่ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ และเขายังย้ำอีกว่ากรุณาเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อดำเนินการให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ จากนั้นเราก็กดที่ปุ่มปิดหน้านี้ได้เลย และตอนนี้ผมก็เข้ามาเช็คในอีเมลนะครับ ก็ได้รับอีเมลจากทาง True จริงๆนะครับ ซึ่งในอีเมลก็จะบอกขั้นตอนนะครับ ให้เราดาวน์โหลด QR Code ของเรา หรือว่าแคปรูป QR Code ของเรานะครับ เพื่อใช้ในการเปิด eSIM ภายในมือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะรับ QR Code ด้วยการกดเข้าไปที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ขอรับ QR Code นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่วันเดือนปีเกิดเข้าไปเลย หลังจากใส่วันเดือนปีเกิดเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มถัดไปนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูป QR Code สำหรับเปิดใช้งาน eSIM ในมือถือของเราแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เราทำการแคปไว้นะครับเพื่อใช้งานในการเปิด eSIM ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ หลังจากได้ QR Code แล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ จากนั้นให้เราไปที่การตั้งค่ามือถือของเรานะครับ พอเข้ามาในการตั้งค่าแล้ว ให้เราไปที่เมนูเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับ พอเข้ามาที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ จากนั้นเราจะเห็นเมนู eSIM นะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาในเมนู eSIM แล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดใช้งานนะครับ พอกดเปิดแล้วจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมานะครับ เขาบอกเราว่าระบบจะปิดใช้งานซิม 2 หากคุณเปิดใช้งาน eSIM นะครับ เพราะว่าซิม 2 ของผมเนี่ยคือเบอร์ซิมที่ผมใช้เปิด eSIM เมื่อสักครู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่ปุ่มเปิดใช้งานได้เลย พอกดเปิดใช้งานเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันมีเมนูเพิ่ม eSIM เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มตั้งค่า eSIM นะครับ จากนั้นมันก็จะอยู่ที่หน้าสแกน QR Code จากผู้ให้บริการนะครับ ก็คือ QR Code ที่เราไปบันทึกเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ จากนั้นให้เราสังเกตที่ปุ่มด้านล่างครับ มันจะมีปุ่มสแกนจากรูปภาพนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย พอกดมาแล้วนะครับ เราก็เลือกรูป QR Code ที่เราไปแคปมาเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับ จากนั้นระบบจะทำการสแกนนะครับ พอสแกนเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่หน้าตั้งค่า eSIM ของ True นะครับ ตรงนี้เราก็กดที่ปุ่มตั้งค่าได้เลยครับ ต่อมาก็จะอยู่ที่หน้าเปิดใช้งาน eSIM นะครับ ตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มตั้งค่าด้านล่างเลยครับ จากนั้นมันจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ ตรงขั้นตอนตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ถอดซิมออกจากเครื่องก่อนนะครับ แล้วจากนั้นให้เราไปที่หัวข้อ eSIM เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปได้เลย แล้วเราก็จะเห็นว่า eSIM ที่เป็นซิม True ของเรานะครับ ตอนนี้มันปิดใช้งานอยู่นะครับ จากนั้นให้เรากดที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดการใช้งาน eSIM ของ True ที่เราลงทะเบียนไว้นั่นเองครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วมันจะมีเมนู Pop up ขึ้นมา ให้เราเลือกเปิดใช้งานนะครับ จากนั้นให้เรายืนยันอีกครั้งนะครับที่ Pop up ด้านล่างนะครับ เปิดใช้งานนั่นเองครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับว่ามีซิมขึ้นมาแล้วนะครับ ทั้งที่จริงในเครื่องของผมเนี่ยไม่ได้ใส่ซิมไว้ด้วยซ้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งการเพิ่มเบอร์ eSIM ในเครื่องเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดสามารถเพิ่มเบอร์เข้าไปในมือถือ 4-5 เบอร์เลยนั่นเองนะครับ มันก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้งานเบอร์มือถือหลายเบอร์ แล้วอยากใช้หลายเบอร์นั้นในมือถือเครื่องเดียวกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมขอใส่ซิม 1 เข้าไปแบบเดิมนะครับ พอใส่ซิม 1 กลับเข้าไปแล้วซิม 1 ของผมก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับซิม 2 ที่เป็น eSIM ก็ทำงานอยู่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการลงทะเบียน eSIM ในมือถือที่เป็นระบบ Android นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำในการลงทะเบียน eSIM ในมือถือที่เป็นมือถือ iPhone กันบ้างนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ